อังเต์สิรเวณทิเเวอันตราปะปะจเตนนาสยกับพายใจยังตั้เมโุกรมสุขานการโยโคนิโนคโมโปถุเชมก่นาิโยนาตสโตโตจายังอัสตัมาานโยโคทุโคอาริโยนาตสโตเอเตเตทิเเวอุโอันเตอนุปคมามิมาปฏิปทาตทางกเตนอภิสังขภาจากุกรณนยานการณนสมายยอภิญญาสัมโพธานัานาขัวตปิตปตะมา ภาษิที่เวี้มชิมาปฏิปทาจตถากเทนาสัมพุทาจักผุวบารมีนาการณิยมสมายาปุญายาสัมปทายาผู้ขายนายสังวาติไยยะงในว่าอริยธรรมที่โกมโพสัยที่ทางสัมมาจิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาตมนันโตสัมมาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโมทนาที่เขวี้ยมชิมาปฏิปทาจตถากเทนาสัมพุทาจักผุวบารมีนาการณิยมสมายา ทิฏิายาสัมโพธายยามีพานายาสังวาจติถังโพนาพิคเวทุคังริยสัจจังชาติปิทุค้าชาลาปิทุค้ามรณะปิทุังโสกปริเทวตุการิมนัสุปายาสากิตทุก้าปิณหิตัมปโยโคทุโคปิเหิวิปโยโคทุคอยิจฉงนละติกัรปิทุกคังสังหิตตเะปันจุปาทาธปัญจุปาราาปันทาปุถุคังโ นัภดพิทเวทุกาสนโยยสัจจะงย่งปัญหาโภนาภวิชามันที่ลภสคตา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 ทีนันที่มีเสวยดีทางปัญหาปัญหาที่เาปัญหาอางโปนาิกเวทกทานทโริยสัจจงโดตัดสายว่าปัหาอาสสะีราคาลิโนโทอาโคจากโครปนิทิศโคมุติยานะริโยอยางโภนาพิทเวทุกานิโรธทางมีปฏิปัติยาสัจจะอย่างเมวะอาริโยตังทิโก มรรคโสยะมีทางสันวายปุจจสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีวะสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิดั่งทุกท่านอริยสัจจังที่มีที่พระเวปพเถนมี18ธรรมในสัจจโพธิญาณสภาวะนี้ปัญญาอุปาทินิชอุปาทิเอาเกิดปฏิภาณตามโคตังทุกท่านมีสัจจังปริเมยังที่มี द्रपाठी विचावा आरोप तंगो परिधाम को या सत्म करी पवे भुफया नाथी कन्या द्रपाठी विवटपाटी आरोप उपाठी ईटम को खस मुठी आ रही सतम की मोटी पवे भुफयान सुपर सीता में सुचों उपाती आना उठपातीन्या उपाठी विचापाटी आरोप को उत्पाती

พิเกเวตเตนสุดสุดทำในสุจักเงินปฏิญาณนำปฏิปัญญาปฏิวิชัยปฏิอานุเบกปฏิอีทางทุกทางนี้เราโทรอิยสัจใจในพิเกเวตุเตนสุดยสุดทำในสุจักเงินปฏิญาณนำปฏิปัญญาปฏิวิชัยปฏิอานุเบกปฏิตังโพเมในทางทุกทางนี้เราโทรอนิยสัจจังสัจฉิการในพิเกเวตุเตนสุดยสุดทำใสุจับเิ ชาติพที่อาลปรตี่ทังมทาุกคนรู้วอริยสัจจาสัจัตัทก่อยเนมาสุดจสุดาสุดจะกปปัตยนุปปัติปัญญาปาตที่ชาอุปัตีอาลปาติอีงทท่นะทานนีปฏิปทาเยสัจจานที่กเรีิเนมาสุสุทาสจักุปัตยานาง อตตระปาที่ปัญญาวตาทีวิชาตาทีอาราาที่โพปนการทุกขันนิโรธานี้ปฏิปทาอิสัจจังพารปันเมธีกเวรุเพนะโมสุเตสุสุจักาที่นโตาทีปัญญาตาทีวิชาตทีอารโตาทิาพปนการทุกขันโรธรรนีปฏิปทานิสัจจังพารปภันตเมธีกเวุเพนนุโมสุเตสุรเนสุจักิ ปาติยาิวาจะมีทใสุจอสัจเจุเอวันติอริยังภาวะรสาการญาติพกัยานักเสน่หนัสสุสุขังโหสิเนตาวะหังทวเวสุจริรัเกชุเนอรสัพพามเกสัตสัมมาลัครามญยาปสาเยสเทรเมสาะาณตระรงสัมมาสัมโพเทีปิสัมปุทโธปิจัาสนิจพมุีภะเวนสุจดุสุติอสัจเจสุ เลวันที่ปริวติรมตววาสกลางอุทกุตัญญามันหาสนั่สุวิชิตาหอวสิยาหัมิโกสเทวดาเตสมนารเกสัรัเกศสัว์สมรภางนิยาปสัยยาสติมิสัยาเมตลังสมารฉันโตเถรสัุโตปจงยาสินอันจักตอนนี้ันาะปาเิอากุปาโมลุกปาชาตินาปิดานิคุณละภาวนติจมวัวจักขภา อตมนาปจักรวัคยาพิปุโตโตภาสตังทนัทีนมิจัปนาเวตนสซิปัญามาเนยสมโกธันยัสวิระชังตางมาจากพื้อุปสารที่ยังจริงจิตสมุทัยธรรมมังสัพพันปันโมตธรรมัติวัติเตจขกัลตะทามาจากเตุมาเทวาสธรรมซาเวซุ เอตางก็ตางานเราสียงนสิตานีกค่ทายะทเรื่งธรรมจากการเลอกตั้งอะปรบวัตทยังสมเนนวารังนวาทเวนวาะเรนวาระพินาวาเทีะชิวารองสามิมตคุณมานางเทวานังสัตว์างสุตวอจเมหาวัฒน์าเทวสัทธงมุสาวรสุนจัตมมหาราชกานางเทวานังสัตว์างสุตวากาวุติสาเทวสัทงมุสาวรสุนกาวยุติสานังเทวานังสัตว์างสุตวายามาเทวสัะ ซาเสงามานังเทวนังสัตทังสุตวาดุจิตาเทวาสัตทังซาเสิงดจิตานังเทวานสัตทังสุตวานนิยารติเทวตังมงนิมานรตินังเทวานังสัตทังสุตวาาระิมิตวสติเทวตังมูซาเสงภาระนิมิตวาสุติ เยตัดากมัสัมผกัสันเสที่ทำาทเะวลาอาสเวปติสีติกันว่เทวานางเวานภาวะตโกกวอุทานังทายเสิอัสิและตะโกทางเวัสีตะโกทางยตทอิทังอายสักูังศัปัญญาโคตัามโยเวันามันดาวสี